มันรั่วจากท่อใต้ทะเลของทุ่นรับน้ำมันดิบของบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชน หรือบริษัท เอส พี อาร์ ซี ในบริเวณมาบตาพุดจังหวัดระยอง ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งไม่ใช่การรั่วไหลแค่ครั้งเดียว แต่เป็นครั้งแล้วครั้งเล่ามากกว่าเกือบ สาม ครั้งนะคะ แต่จนวันนี้เนี่ยเวลาผ่านมาแล้ว หนึ่ง เดือน ยังไร้ข้อสรุปว่าปริมาณน้ำมันรั่วที่รั่วไหลออกมาแท้จริงเนี่ยเป็นจำนวนปริมาณเท่าไหร่กันแน่ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยชาวระยองแม่ค้าอาหารทะเล ชาวประมงผู้ประกอบการท่องเที่ยว นักวิชาการและคนในสังคม มีความกังวลอย่างมากค่ะ ว่าสารตกค้างอย่างสารดิสเพอร์เซนต์เนี่ยหรือสารเคมีสลายคราบน้ำมันในทะเลที่จะอาจจะส่งผลกระทบระยะยาวเนี่ยจะกลายเป็นสารปนเปื้อนที่ตกค้างอยู่ในทะเลและส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำและพี่น้องประชาชนในระยะยาวหรือไม่ และมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นสารก่อมะเร็งได้หรือไม่ ซึ่งนี่คือผลกระทบที่มหาศาลอย่างมากค่ะ ที่ส่งผลกระทบมากมายอย่างรุนแรงต่ออาชีพประมง และแม่ค้าอาหารทะเล และผู้ประกอบการท่องเที่ยว แล้วรัฐและบริษัทเอกชนอย่าง เอส พี อาร์ ซี จะชดเชยต่อพวกเขาอย่างไรในระยะยาว ตอนนี้ต้องชี้แจงกับผู้สื่อข่าวอย่างนี้ว่าวันนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วค่ะ คำถามเหล่านี้ที่ดิฉันได้ตั้งคำถามไปยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลย การที่บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ข้ามชาติ ทำน้ำมันรั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่า สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน ทำลายวิถีชีวิตชาวประมง สภาพแวดล้อมทางทะเล ทำลายเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ทำลายทรัพยากรธรรมชาติทั้งทางทะเลและบนบก ทำลายแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ รวมไปถึงป่าชายเลน และทำลายระบบนิเวศ และห่วงโซ่อาหารทั้งหมด มันส่งผลด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวกับเมืองชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกอย่างมากมายมหาศาลค่ะ กรณีเช่นนี้หน่วยงานรัฐต้องมีบทลงโทษที่เป็นรูปธรรมอย่างเร่งด่วนทันที อย่าทำเพียงแค่แจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทเอกชนเท่านั้น ต้องเอาจริงเอาจังและต้องมีการวางมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ในอนาคตเกิดขึ้นด้วย และพร้อมทั้งเร่งรัดให้หน่วยงานบริษัทเอกชนอย่าง เอส พี อาร์ ซี ดำเนินการชดใช้ ชดเชย เยียวยา และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งจัดทำแผนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในทันที สื่อมวลชนคะ ดิฉันได้แถลงต่อกรณีแบบนี้หลายครั้งว่าพรรคก้าวไกลเรานะคะ เราจะใช้ทุกกลไกที่มีทั้งในสภาและนอกสภา ในการที่จะเฝ้าจับตาและติดตาม ตรวจสอบผลกระทบที่จะตามมาหลังจากนี้ค่ะ และเราจะหามาตรการในการที่จะป้องกันมหันตภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย พร้อมทั้งร่วมกับพี่น้องประชาชนในการที่จะเยียวยาเรียกร้อง แล้วก็หาข้อหามาตรการในการที่จะชดเชยช่วยเหลือจากภาครัฐและเอกชนต่อไป ซึ่งดิฉันได้เคยเรียกร้องไปแล้วว่าการยื่นแก้ไขกฎหมายเป็นมาตรการหนึ่งค่ะ ในการที่เราจะหามาตรการที่เป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนได้ ดิฉันจะขอให้สสวรภพนะคะ วิริยะโรจน์ได้แถลงถึงร่างกฎหมายที่ทางพรรคก้าวไกลเราจะยื่นแก้ไขในวันนี้ เพื่อเป็นมาตรการที่จะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ขอเชิญสสวรภพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสสวรภพวิริยะโรจน์นะครับ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ ก็สืบเนื่องจากข้อเท็จจริงเนาะเรื่องกรณีน้ำมันรั่วเนี่ยกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดระยองเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แล้วเราก็มองว่า ในข้อเท็จจริงถ้าเราจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรอการเยียวยาจากทางเอกชน หรือว่าในการฟ้องร้องเพื่อได้รับเงินเยียวยาจากทางภาคเอกชนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความเยียวยาที่ล่าช้านะครับ แล้วก็กระทบต่อการดำรงชีวิตอยู่ของพี่น้องในจังหวัดระยองตรงนี้ ซึ่งเราก็มองว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงๆมันมันมันมีหลายเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในหลายกรณีไม่ใช่แค่จังหวัดระยองนะครับ เราเลยเห็นว่ามันจึงสมควรเนี่ยจะแก้ไขกฎหมายตัวพรบส่งเสริมและ สิ่งแวดล้อมตรงนี้ให้กองทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับสามารถเยียวยาชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนในกรณีที่เกิดเหตุผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วให้หน่วยงานของภาครัฐหรือกองทุนสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ครับเป็นคนไล่ฟ้องกับภาคเอกชนแทน เพื่อเอาเงินมาชดเชยเยียวยาในภายหลังได้ ซึ่งกรณีเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเยียวยาที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกรณีที่เกิดขึ้นอย่างเช่นนี้นะครับ เราก็คาดหวังว่า ในร่างพรบฉบับนี้เนี่ยในสมัยประชุมหน้าเมื่อมีการพิจารณาวาระพรบส่งเสริมสิ่งแวดล้อมนี้ที่สสนิติพลแล้วก็สสกัณฑพงศ์เนี่ยได้ยื่นเข้ามาแล้วเนี่ยจะร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปประกบเพิ่มเติมเพื่อให้การดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมตรงนี้เนี่ย ดีขึ้นได้จากร่างกฎหมายฉบับนี้ครับก็เป็นร่างกฎหมายสั้นๆเพียงแค่แปดมาตราที่เราก็ยื่นเสริมเข้ามานะครับเพื่อจะให้ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยดีขึ้นได้ครับ